เห็นเอ่ยชื่อบ่อยแล้วอะตอนเจอกันยังไงคะ
มีพี่ที่สนิทแนะนำค่ะแล้วพอจากเรื่องต่ออันนั้นก็ผ่านไปไม่นานนะคะอยากมีแฟนละแล้วก็มี
ค่ะ อ๋อความอยากมีแฟนอยู่ตรงนั้นพอดี
พอด พอดีเลยอะค่ะตอนนั้น
ค่ะ
เขามาแนะนำหมายถึงว่าเขาตั้งใจแนะนำมาเป็นแฟนเราหรือว่าแค่แนะนำให้รู้จักกันเฉย
คงอยากจะให้รู้จักกันช่วงนั้นเราก็ใช้ชีวิตสนุกก็เหมือนแบบว่ามีไป hang out ไป chill กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เขาก็รู้ว่าเรา chill ใช่ไหมคะแล้วเขาก็รู้ว่าอาตอก็เป็นสาย chill เหมือนกันก็แค่ชวนมาแบบมา
อืม
chill ด้วยกันก็
อ๋อไม่ได้ตั้งใจจับมาแบบว่า
ใช่ ใช่
แค่เอานัดบอร์ดนะ
เหมือนแบบนัดให้มาเจอกันถ้าเกิดสมมติว่าชอบกันก็แล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบกันก็เป็นเพื่อนกัน
อ่าอ่า
แล้วพอเจอกันแล้วเป็นไง
เออ
พี่จำได้วันแรกอาตอได้ยินพี่ร้องเพลงเลย
เฮ้ยเหรอเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหนูร้องเพลงอะไรลูก
หนูเหมือนร้องโปรดส่งใครมารักเนี่ยแหละค่ะเป็นเพลงขายของหนู
เอาเป็นไม่ขายเลยเหรอ
หมายความว่าขายแบบว่า <laughs> ขาย entertain
เออ
แล้ววันนั้นเพี้ยนไหม
ๆวันนั้นเรายังไงไปคะ
ค่ะ คือก็สมมติอยู่ในร้านอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีดนตรีสดเขาก็ร้องหนูก็ร้องคลอไปแบบโปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป
อ่าอ่าอ่า ค่ะค่ะค่ะ
อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไรมีจริงใช่ไหมโว้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอ้โหหนู
หนูก็แบบร้องอย่างพี่อ่านเป็นอาตอยอย่างเงี้ยหนูก็แบบร้องของหนูอ่ะ
อ่า
เขาก็คงอาจจะไม่เคยเจอมั้งคะหนูก็ไม่รู้ แต่เขาก็หัวเราะเขาก็เหมือนแบบสนุกแล้วก็ยังพูดกันอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะสนุกเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้น
แล้วตรงเขาล่ะคะมันถูกใจอะไรกับหนู
หนูว่าไม่รู้จักอาตอสหมายถึงไม่เคยเห็นอาตอสมาก่อนแล้วพอได้เจอเขาก็น่ารักอะค่ะพี่อ่านเหมือนแบบว่า เราก็ได้เห็นหน้าเขาใช่ไหมคะเขาก็ หน้าตาน่ารักจริงๆสเปคหนูอะก็ ชอบคนแบบหน้าตาน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เท่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เสียงเราก็ชอบเขาหลายอย่าง <laughs> แต่คำว่าเสียงด้วยอะไรด้วยแล้วบอกกับว่าพอพี่พีครู้ว่า
<laughs> ค่ะ
พี่คุยกับเขาพี่มุกที่ทำเนื้อคู่พี่มุกใช่พี่สนิทกับพี่มุกมากเล่าให้มุกฟังว่า
อ่าผู้กำกับปะ อ่าค่ะ
เนี่ยพี่คุยกับพี่ต๊อดอยู่นะต๊อดเหรอดีมากคือพี่มุกอ่ะเขาชอบเขาก็เลยเชียร์พีคพอแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ฟังพี่มุกอะค่ะก็
ค่ะค่ะ
มันก็มีผลใช่ไหม
ยิ่งทำให้เราใช่ค่ะก็ยิ่งทำให้แบบเหรออุ้ยดีก็เลยยิ่งแบบว่าชอบเข้าไปอีก
อืม คุณพ่อคุณแม่ล่ะคะท่านว่ายังไงบ้างกับแฟนของหนู
พีคยังไม่บอกค่ะก็ลองดูก่อนศึกษาเองก่อนถ้าไม่แน่ใจจริงๆเราก็ไม่อยากให้เขามาเจออะไรแบบเนี้ยค่ะต้องแน่ใจก่อน
อืม อืมอืมอืม
ขนาดบอกว่าชอบถูกใจ คนนู้นก็เชียร์คนนี้ก็เชียร์และทุกอย่างก็เดินหน้าไปได้ด้วยดีแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดอยู่ดี
ใน
เกือบใช่ค่ะคือทุกครั้งในความสัมพันธ์บางทีมันจะเหมือนแบบพอเราคบกันเป็นแฟนแล้วพอมันจะก้าวไป
อ่า
ที่เป็น step ต่อไปใช่มันก็จะมานั่งคิดและทบทวนจะอยู่ได้หรอแบบ
ก้าวต่อไป
ใช่หรออะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วณตอนนั้นแรกๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราสู้นะเพราะเราชอบเราแบบลองไปใช้ชีวิตสไตล์เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันเพราะยังไงเช่น
นิสัยเหมือนกันแต่ว่าไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันอย่างเช่นพี่อะเป็นคนตื่นเช้ามากเลย6 โมงกว่าหนูก็ตื่นแล้วแล้วยิ่งเราออกกองเราอะไรแบบหนูก็จะทานข้าวเช้าที่บ้าน แต่อาตอสอะเขาก็จะเป็นทำงานเขาก็จะเริ่มบ่ายๆ
อืม
ถึงแบบว่าเป็นตีคือการใช้ชีวิตมันก็ไม่ค่อยตรงกันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหนื่อยหาเวลาที่จะตรงกันมันก็เหนื่อยเกินไปกับพีคแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณภาพชีวิตพีคไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าสำหรับพีคเรื่องนอนมันก็สำคัญมาก
ค่ะ
คือถ้าจะเจอกับเขาเราก็ต้องนอนดึก
อย่าง ใช
พอนอนดึกปุ๊บเราก็จะตื่นเช้าไม่ได้แต่ฉันก็ต้องตื่นเช้ามันก็จะ
่ แต่พี่ก็ต้องตื่นเช้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็เลยรู้สึกว่ามันสำคัญแล้วก็เราก็ ไม่ดีตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้พูดคุยหรืออะไรเงี้ยค่ะคือเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยากจะไปปรับเปลี่ยนเขาอะค่ะ
อืม ค่ะ
หมายความว่าอ๋อเขาใช้แบบนี้พี่ก็มองละว่าเออใช้แบบนี้แล้วพอพี่ไปใช้ด้วยเออพี่ว่าพี่ใช้ด้วยไม่ได้
หมายความว่าใช้ชีวิตด้วยเวลาแบบนี้อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะไม่ได้พี่ก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นพี่ไปดีกว่า
พี่เป็นคนบอกเลิก
ใช่